uPrinterShop ขอกราบสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในช่วง แป๊บ อย่าหาว่าช่างสอนนะครับผม
อย่าหาว่าช่างสอน
อย่าหาว่าช่างสอนนะครับผมวันนี้โดมจะพามาดูการซ่อมเครื่อง T ห้าสองเจ็ดศูนย์ ดี นะครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เคยได้ยินรหัสนี้นะครับผมซึ่งเป็น เครื่องพิมพ์ที่ roll to roll เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องพิมพ์ roll to roll จะมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับผม
Yes.
พี่ตูนครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
อ่ามาซ่อมเครื่องครับผม เครื่อง T ห้าสองเจ็ดศูนย์ ดี
มันมีอาการเป็นอะไรอ่ะ
อาการก็คือ เครื่องมันฟ้อง error เกี่ยวกับ Ink System
Ink System
ใช่
มันเกี่ยวกับอะไรหัวพิมพ์เหรอ
เกี่ยวกับชุดปั๊มชุดหมึกทั้งหมด
อืมเครื่องนี้อายุเวลาการใช้งานเนี่ยนานหรือยังอ่ะพี่
Yes.
ก็พอสมควรนะ
อ๋อก็พอสมควร เอออธิบายเครื่องนี้นิดนึงเครื่องนี้หลายๆคนพวกเพื่อนๆเราเนี่ยไม่เคยเห็นหรือว่าเราไม่เคยได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวนี้เลย
ใช่ เพราะว่าเครื่องตัวนี้มันออกมานานแล้ว
อ๋อเครื่องมันออกมานานแล้ว
ใช่ มันเป็นแบบ roll to roll
อ่าฮะ
print roll print ได้สองม้วน
อ่าฮะก็คือว่าอ่า
ตรงนี้ ตรงตรงนี้กับตรงนี้
อ่าฮะ
อ่า
อ๋อคือปริ้นจากม้วนม้วนด้านบนเนี่ยแล้วก็เขาจะมาเก็บม้วนด้านล่างให้เราคล้ายๆพวกเครื่องพิมพ์เอ่อตัวใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่าเครื่องนี้มีกี่สีครับ
เครื่องนี้มีทั้งหมดห้าสี
มีห้าสีก็คือ
จะมี Photo Black กับ Matte Black
อ๋อมี photo black กับ matte black มาด้วยเครื่องนี้ลักษณะการทำงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพิมพ์เป็นงาน แคด เหมือนกันไหมหรือว่า
ใช่ครับ ใช่ เป็นงาน แคดทั้งหมด
ไม่อ๋อเป็นลักษณะงาน แคด ไม่ไม่ได้เน้นเอ่อเกี่ยวกับ พวกรูปภาพสักเท่าไหร่
ใช่
อ่าลักษณะหน้าตาเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้เครื่องค่อนข้างใหญ่หน้ากว้างเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้หน้ากว้างทั้งหมดสามสิบหก
อ๋อตัวนี้หน้ากว้างสามสิบหกนิ้วเลย
ใช่
พิมพ์เป็น only roll ไหมหรือว่า เป็นเป็นแผ่นได้
ใช่ เป็นแผ่นได้
เป็นแผ่นก็ได้ใช่ไหม
นะ
โอเคครับ ลักษณะหน้าตาเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ซึ่งวันเนี้ยเราได้ทราบมาว่าเครื่องเนี่ยแจ้ง error code ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เหมือนที่พี่ตูนแจ้งไป เราก็จะมาทำการแกะเครื่องเพื่อเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์ภายในก็จะมีชุดหัวพิมพ์ใช่ไหมครับ
หัวพิมพ์
อ่ามีชุดปั๊มมีหัวพิมพ์ก็คือมันก็จะอยู่ในบริเวณตรงนี้เลยก่อนจะแกะเครื่องเหมือนทุกครั้งที่เราเคยบอกไปนะครับผมให้เช็คไฟเครื่องด้วยอ่าถอดปลั๊กแล้วก็เช็คไฟดูนะครับผมว่ามีไฟคาในเครื่องหรือเปล่า ตรงนี้คือบริเวณหัวพิมพ์มันใช่ไหมพี่
นี่คือปั๊ม
อ๋อ ตรงนี้คือปั๊มแล้วหัวพิมพ์อยู่ไหนอ๋อ หัวพิมพ์อยู่นู่น หัวพิมพ์วิ่งอยู่นู่น อ่า นี่คือหัวพิมพ์ แต่บริเวณนี้คือหัวพิมพ์นะครับที่คอยวิ่งในการพิมพ์ ส่วนตรงนี้ที่พี่ตูนกำลังแกะอยู่คือปั๊ม ปั๊มมีหน้าที่ทำอะไรครับ
เอาเดนหมึกทิ้ง แล้วก็ช่วยหมึกพูดง่ายไว้สำหรับ clean อะ nozzle check
อ๋อ ก็คือปั๊มตรงนี้มีไว้ลักษณะเหมือนแบบไว้คีนไว้เช็ด
ใช่
ไว้อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะที่มันจะมีผ้าด้วยอ่า
เก็บหัวเอาไว้เก็บหัวพิมพ์
นี่นะครับผม ลักษณะของปั๊ม เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนยกยวงตัวนี้เลยนะครับผม ต้องถอดออกมาเปลี่ยนเลย สรุปเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนชุดปั๊มหัวพิมพ์นะครับผม ตัวนี้ก็คือลักษณะของปั๊มนะครับผม มันจะมีหน้าที่คอยคลีนหัวพิมพ์ไว้เดินหมึกทิ้ง อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่ไว้เอ่อเหมือนหัวพิมพ์มาประกบอะครับ ไว้เช็ดปากของหัวพิมพ์นะครับผม ตอนนี้เราก็แกะเจ้าตัวชุดปั๊ม อ่า ของใหม่ ใหม่แบบแกะกล่องออกจากศูนย์อุ่นๆเลยนะครับผม เราถอดเจ้าตัวปั๊มของตัวเก่าออกมาได้แล้วนี่ครับ ลักษณะหน้าตาเหมือนก้อนอะไรสักอย่างเลย อันนี้คือตัวใหม่ใช่ไหมครับพี่ตูน เปลี่ยนมาแล้วครับตัวใหม่กำลังหาวิธีใส่เข้าไปนะครับ ต่อไปทำอะไรต่อครับพี่ตูน ต่อสาย เดินตามสายเดิมนะครับผม ห้าม ห้ามผิดนะ นี่นะครับผมรูปร่างหน้าตา อ่า เราได้ต่อสายครบหมดแล้ว อ่า ใส่น็อตอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเปลี่ยนเจ้าตัวหัวพิมพ์กัน หัวพิมพ์อยู่นู่นเลยนะครับผม นี่แหละครับผม ขั้นตอนต่อมาเราก็มาถอดหัวพิมพ์กัน อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือหัวพิมพ์
นี่ อันนี้คือหัวพิมพ์นะครับผม เป็นกล่องแบบอย่างนี้เลย พรีเมียม เราต้องมาแกะในส่วนของตรงนี้ออก แล้วดึงเจ้าหัวพิมพ์ตัวเก่าออกมานะครับผม นี่นะครับผม เทคโนโลยี PrescisionCore ครับผม ในส่วนนี้คือ selector นะครับผม จะอยู่ด้านบนของหัวพิมพ์ อ่า จะอยู่แบบแบบนี้เลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแบบแบบอันเก่าเลย นี่คืออันใหม่ เราจะเปลี่ยนไป ส่วนหัวพิมพ์จะอยู่ข้างล่างของ selector ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า หัวพิมพ์จะอยู่ด้านล่างของ selector นะครับผม ออกมาแล้ว selector ตัวเก่านะครับผม หัวพิมพ์อยู่ตรงไหนจ๊ะ
มันอยู่ตรงนี้
นี่หัวพิมพ์อยู่ข้างล่าง อ่า นี่ครับหัวพิมพ์อยู่ด้านล่างนี้นะครับผม เราได้ถอด selector ออกมาแล้ว นี่นะครับผมคือลักษณะของหัวพิมพ์ตัวเก่าก็จะมี อ่ะโห ดูสิ เป็นคราบหมึกนะฮะ ครับดูกันชัดๆเลยนะครับผม ระหว่างหัวพิมพ์ตัวเก่าและตัวใหม่ อ่า ขอดูด้านหลังนะครับ โอ้โห ดูเปลี่ยนตัวใหม่เลยครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ หัวพิมพ์จะอยู่เห็นไหมเป็นวงกลมแบบนี้ อ่า เป็นวงๆในลายรูเข้าไปข้างใน อ่า หัวพิมพ์อยู่ด้านล่างสุดเลย โอเคครับ อันนี้เป็น selector นะครับผม ใส่เข้าไปแล้ว ด้านบนสุดเป็น selector ก็เดี๋ยวต่อแพรใช่ไหมครับ เสียบสายแพร อันนี้ตัวเก่ายังอยู่นี่ แล้วก็จะมีสายของเอ่อหมึกนะครับผม ทางเดินหมึกเนี่ยอยู่ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนมาเข้าตัวใหม่นะครับ ครับผมหน้าตาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมนี่นะครับ ครอบเข้าไป ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเราก็จะประกอบเครื่องกลับให้เข้าสู่สภาพคงเดิมนะครับผมให้เรียบร้อยคงเดิมอ่าเดี๋ยวเราจะเสียบสาย power นะครับผมเราก็จะเราจะ test nozzle check ก่อนนะครับผม ขั้นตอนนี้คือการ nozzle check นะครับผม ออกปะ
โอเคครับ
นี่ขอดูหน่อย
ตอนนี้จะมี สีแดงกับสีฟ้าที่ยังออกไม่ครบ
อ่าฮะอ่าจะเป็น
เนื่องจากมันเป็นหัวพิมพ์ใหม่เราก็ต้องทำการคลีนอีกรอบหนึ่ง
อ่า ครับเรียบร้อยนะครับผมหัวพิมพ์กลับมาใช้งานได้แล้ว ตอนนี้ error code ที่หน้าจอก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับผม
อย่าหาว่าช่างสอน
เอาละครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ภายในของเจ้าเครื่องพิมพ์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่ด้านหลังของโดมเลยนี่ นะครับผมตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยจะไม่ขึ้น error code แล้วนะครับผมแล้วก็เหมือนที่เราได้ clean หัวพิมพ์ให้ดูไปนะครับผมซึ่งตอนนี้หัวพิมพ์กลับมาใช้ได้ครบแล้วนะครับผมซึ่งหากใครที่มีปัญหาแบบเดียวกัน หรือใช้เครื่องพิมพ์ของ Epson อยู่แล้วติดปัญหาตรงนั้นตรงนี้สามารถ add มาสอบถามที่ ไลน์ แอดของเราได้เลยนะครับผมเดี๋ยวโดมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างจะมีแอดมินสาวสวยของเราคอยตอบเลยนะครับผมทักมาได้นะครับผมแอดมินเราไม่กัดนะครับผมจะปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ลองทักมาก่อนครับผมเรามาเป็น my friend กันก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวปัญหาอื่นๆที่อาจจะใหญ่มากขึ้นเนี่ยเราจะช่วย support พวกคุณเองครับผมวันนี้โดมและพี่ตูนแล้วก็ uPrinterShop เนี่ยขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain.